เราต้องขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนื่องจาก ทุกวันเนี่ยเราก็ทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง นั้นอาตมาขอแนะนำให้โยมจำบทนี้ไว้นะ บทนี้นี่โยมต้องจำให้ขึ้นใจแล้วก็ไปใช้ก่อนนอนหรือตื่นเช้าขึ้นมาก่อนนอนชีวิตของโยมจะเปลี่ยนเลยนะ ชีวิตของโยมจะเปลี่ยนถ้าโยมอธิษฐานอโหสิกรรมชีวิตของโยมจะเปลี่ยน ความรู้สึกของโยมจะเปลี่ยน ความคิดของโยมจะเปลี่ยนชีวิตของโยมจะเปลี่ยนโชคชะตาของโยมจะเปลี่ยนนะ จากที่ว่าไม่เคยมีเงินก็มีเงินจากที่ว่าไม่เคยมีใครรักไม่เคยมีใครเอาใจใส่นะ ก็มีคนรักมีคนเอาใจใส่มากขึ้นนะ ก็มีอย่างไอโยมอธิษฐานว่า ตั้งนะโมสามจบก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้ากระทำไว้แก่ผู้ใดไว้ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย นี่ตอนแรกนี่วรรคแรกนะ วรรคที่สองก็คือแม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา เป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป วรรคที่สาม ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลานของข้าพเจ้าตลอดจนวงศาคณาญาติของข้าพเจ้า และผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น จงมีความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่ และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ ก็อธิษฐานอย่างนี้ทุกวัน